สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่อีกแล้ว วันนี้ปาล์มก็จะพาทุกคนไปดูกุตุ๊กตาของปาล์มเองค่ะ อันนี้คือสะสมประมาณหนึ่งปีเต็มนะคะ แล้วก็เป็นตุ๊กตาที่ มีคนให้ แล้วก็ที่เราซื้อเองด้วย โอเค เดี๋ยวเราก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึงตอนนี้ หนึ่งพัน subscribe แล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่น เดี๋ยวเราไปจัดของก่อน นี่เลย เยอะมาก ไปกัน ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไล่จากสัตว์ไป ตุ๊กตาแบบคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ตัวเล็กที่สุดกันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันค่ะ ไปกัน โอเคค่ะทุกคน ตุ๊กตาที่เล็กที่สุดของปาล์มนะคะ ก็คือตัวนี้เลย นี่น้องคือหนึ่งนิ้ว อ่า ประมาณห้านิ้วเนาะ ไม่ใช่หนึ่งนิ้วบ้าบอ นี่คือน้องกระต่ายนะคะ น้องมีขนนุ่มนิ่มมาก ส่วนใหญ่ตุ๊กตาปาล์มก็จะเป็นกระต่ายเกือบหมดเลยนะคะ เพราะว่าคุณย่าให้มาเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย อันนี้ก็คือจะเป็นกระ ต่อไปนะคะ จะเป็นกระต่ายแฝดค่ะ นี่เลย นี่นะ น้องจะมีความคล้ายกันมากเลยนะคะ เพราะว่า น้องเป็นแฝดกันนะคะ ตัวหนึ่งเป็นผู้หญิงค่ะ เพราะว่ามีโบเนาะ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นผู้ชายนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรเลย โอเค นี่นะ น้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีป้าย โอเค เราไปดูตัวที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน จะบอกว่าคู่ที่สามก็เป็นแฝดเหมือนกันค่ะ นี่เลย อันนี้คือกระต่ายนะ ยังไม่ถึงแบบตาของเด็ก อันนี้ก็จะเป็นสายปลอกคอนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะ อันนี้เป็นตัวผู้ชายค่ะ ขนน้องคือนุ่มมากเลย แต่แบบ สีมันไม่ค่อยสวยใช่ปะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ไปกัน ตัวนี้นะคะมาคนเดียวนะ ไม่มีแฝดกับเขาเลย ดูนี่ น้องน่ารักนะคะ ข้างล่างก็จะมีขนอย่างนี้ด้วย คือแบบ แล้วก็มีป้ายนะคะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มไปดูตัวใหญ่กันเลยดีกว่า เพราะว่าตัวเล็กมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวใหญ่กันเลยไปกัน โอเค อันนี้จะเป็นกระต่ายข้ามสายพันธุ์นะคะ น้องจะเป็นแบบนี้ <laughs> นี่นะคะ นี่ก็คือกระต่ายแล้วก็ขนปุยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกระต่ายอีกตัวกันเลยค่ะ อันนี้จะบอกว่าตัวใหญ่มาก นี่เลยค่ะทุกคน ดู ตัวใหญ่มากเลย แล้วแบบเหมือนกระต่ายจริงนะเนี่ย นี่นะคะ น่าจะเป็นแม่กระต่ายนะ ตรงนี้ก็นุ่มมาก โอเค กระต่ายก็หมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามีอีกอันนะคะ ที่เป็นสัตว์เนาะ นี่เลย น้องแมว น่ารักมากเลยค่ะเดินหน้าน้องบูดเนาะ ว่าไป นี่นะคะ โอเค ตอนนี้สัตว์เราก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตุ๊กตาค่ะ โอเค ไปกันเลย นี่นะคะ น้องจะมีเป็นแฝดกันนะคะ เป็นแฝดพี่น้องเนาะ เป็นผู้หญิง นี่เลยค่ะ Hi หวัดดี น้องเป็นตุ๊กตาแก้วนะคะ คือ เอ่อ ตรงเนี้ยน้องเป็นผ้าค่ะ แต่แขนแล้วก็ขาแล้วก็หน้าน้องเป็นแก้วนะนี่ อันนี้คือไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่แบบอะไรนะ เป็นแก้วอะเนี่ย น้องน่ารักมากเลย น้องก็มีชุดข้างในอีกนะคะ เป็นกางเกงขายาว อันนี้นะคะก็จะประมาณนี้ ทรงผมก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมัดให้น้องใหม่ ตอนแรกกระเซิงมาก <laughs> นี่นะคะ อันนี้คือไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเหมือนกัน ข้างหลังก็จะเป็นแบบแปะนะคะ นี่ ข้าง ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ คือเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะคะ สำหรับหัวตุ๊กตานะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูแฝดน้องนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นผมสีบอลบอลทองทองเนาะ หน้าก็คล้ายๆพี่นะคะ นี่ ก็เสื้อเป็นสีชมพูนะคะ เป็นกระโปรงสีชมพู แล้วก็มีรองเท้า แล้วก็มีกางเกงข้างในนะคะ นี่เลย น่ารักมาก แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ คล้ายๆกัน อันนี้เป็นแบบนั่งนะคะ นี่ น้องน่ารักนะคะ อันนี้คือน้องนั่งนะ น้องไม่ได้ยืนนะคะ แล้วก็ยืนไม่ได้ด้วย แล้วน้องก็เป็นแก้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็แขนก็เป็นแก้วเหมือนกัน นี่นะคะ ขาด้วย อันนี้คือเหลือแต่ถุงเท้าแล้ว รองเท้าหายนะคะ อ่า นี้เหลือข้างหนึ่งนะคะ รองเท้า บ้าบอ ข้างในก็เป็นกางเกงเหมือนกันค่ะ นี่เลย ดูหน้าน้อง แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูผมด้วย นี่นะคะ ผมน้องก็เก็บรายละเอียดลายผมอยู่นิดนึงเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เหลือตุ๊กตาตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้เพิ่งซื้อมานะคะ แล้วก็เหมือนเด็กมาก คือน่ารักมากเลย นี่นะคะทุกคน <laughs> น้องน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีจุกนมด้วยนะคะ นี่ ใส่ปากได้ไหม อ๋อ แป๊บนึงนะคะ ยัดใส่ปากลูกไม่ได้แล้วลูก นี่นะ คือน้องกินได้ แล้วก็ตรงปากน้องนะคะ ข้างในมีรูเหมือนแบบใส่น้ำเข้าไปแล้วมันก็จะออกตรงไหนนะ อ๋อ น้องมีรูที่ก้นด้วยนะคะ อันนี้นะ อันนี้คือซื้อมาราคา เจ็ดยูโรเนาะ นี่น้องก็จะประมาณนี้ อันนี้คือพลาสติกนะคะ น้องไม่ได้เป็นแก้วเนาะ นี่น่ารักมากเลยคนดี ตาน้องเป็นสีฟ้านะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกคลิปนะคะ เป็นการทำของให้น้องนะ แบบของใช้ส่วนตัวหรือว่าเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ อยากจะถามว่าทุกคนอยากให้ปาล์มทำอะไรให้น้องคนนี้คะ คืออยากให้ทำเสื้อผ้า ทำบ้าน ทำขวดนม หรือว่าทำอะไรให้น้องคะ ปาล์มอยากรู้ เพราะว่าปาล์มไม่มีไอเดียที่จะทำ คือ ทำได้แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้น้อง ฝากทุกคนช่วยเม้นบอกด้วยนะคะว่าจะทำอะไรให้น้องดี โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณแค่นี้นะ ก็คือเอาตุ๊กตามารีวิวเฉยๆ ก็จะมีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย